พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 27 สิงหาคม 2568 ช่วงบ่ายค่ะ บริเวณภาคอีสานตอนล่างตั้งแต่ตอนบ่ายวันนี้ ถึงตอนบ่ายวันพรุ่งนี้ มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดมุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 29-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วประมาณ 10-25 กิโลเมตร ต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าบริเวณภาคอีสานตอนล่าง ในช่วงวันที่ 27-29 สิงหาคม มีฝนฟ้าคะนอง60%-70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วประมาณ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ 30 สิงหาคม ถึงวันที่ 2 กันยายน มีฝนฟ้าคะนอง70%-80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ลมแปรปรวนความเร็วประมาณ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 28-32 องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนในพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่ม ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก ทั้งนี้สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากสื่อสังคมออนไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียง แอปพลิเคชันและเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน